มา เรื่องต่อมานี่พลาดไม่ได้เลยเรื่องปลอมเอกสารเนี่ยปิดท้ายกันเลยดีกว่าผมบอกเลย ตอนนี้เงียบไปแล้วอะ คู่หูไอ้ติตะตอนนี้ไปขายอะไรอะไปขายของ <laughs> ก็บอกแล้ว นะคนเราทำอะไรมันต้องทำจริง ต้องพูดจริงต้องทำจริงและที่สำคัญเอกสารต้องของจริงไม่ใช่ของปลอมถ้าเป็นเอกสารของปลอมเป็นไงครับก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะเดี๋ยวก็ขายนู่นขายนี่เห็นนี่เห็นได้ข่าวไปขายอะไรก็ไม่รู้แล้วแถวตลาดนัดจุกรู เห็นไหม ไม่มีใครเขากล้าจ้างอ่ะเพราะจ้างไปจ้างมาไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่รู้ไปปลอมเหี้ยอะไรมาอีกหรือเปล่ากำลังอะไรครับกำลังกันยังขึ้นศาลกันอยู่ดีๆเลยกำลังซักกันไปซักกันมากำลังสนุกสนานเลยการซักกันซักค้านนะครับซักติงซักค้านกันกำลังมันเลยจู่ๆนะครับตำรวจศาลมาเลยบอกขออนุญาตจับกุมครับอะไรฮะใช้เอกสารปลอม <laughs> ที่นี่แม่งโดนจับทั้งอะไรทั้งลูกความก็โดนจับทนายความก็โดนจับไอ้เหี้ยเดือดร้อน นะครับเออนะฮะ เอ่อ วันนี้อาจารย์บีบแตรบนท้องถนนหรือยังผมไม่ออกจากบ้านเลย นะครับไม่ออกจากบ้านเลยผมก็กลัวเพราะผมยังไม่ได้ฉีดไง นะครับ <coughs> อาจารย์หัวเราะหน่อยครับ <laughs> จุกรู อี เล่นแม่งครบเลยทีนี้นะครับ อืมนะ ก็เป็นแบบนี้แหละนะ อย่าอย่าไปคิดว่าตัวเองแม่งสนุกสนานอย่างมีทนายความบางคนก็ไงครับ นะไม่รู้จะไปทะเลาะกับใคร งานก็ไม่มีทำ ก็ไปหาเรื่องทะเลาะกับพี่อัจฉริยะก็เตรียมตัวละมึง นะอย่าคิดว่าเห็นเขาเงียบๆไม่พูดถึงมึงนี่อย่าคิดว่าเขาไม่มองนะครับ มึงก็มีคดีเหมือนกันแต่รอเท่านั้นเองรอจังหวะสวนกลับเท่านั้นเอง นะแต่ผมไม่ห่วงหรอกไอ้ทนายปลอมเอกสารไอ้ทนายไปเบิกความเท็จอะไรพวกนี้ผมไม่ห่วงหรอกเพราะพวกนี้ติดคุกแน่ๆไง ติดคุกแน่ๆ นะครับ เพราะอะไรฮะคุณสังเกตง่ายๆเลย คดีไหนที่พนักงานสอบสวนมีความเห็นทางคดีสั่งไม่ฟ้องหรือสั่งฟ้อง นะครับ เมื่อไปถึงอัยการแล้วเนี่ยถ้าอัยการตรวจหลักฐานแล้วตรวจตรวจสำนวนแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติอัยการจะมีสมมุติว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีความเห็นทางคดีสั่งไม่ฟ้องจุกกรู <laughs> พนักงานอัยการเกิดตรวจหลักฐานเสร็จเรียบร้อยเป็นไง ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเออหลักฐานมันไปไม่ถึงหลักฐานมันอ่อน พนักงานอัยการเขาก็อะไรครับสั่งไม่ฟ้องตามความเห็นของพนักงานสอบสวน อย่าลืมนะบางทีไอ้ไอ้ไอ้พวกโง่ทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาบอกพนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ มีเสือกไปสั่งไม่ฟ้อง พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจ พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสั่งหรือไม่หรือไม่สั่ง เออ พนักงานสอบสวนเขามีอะไรครับเขามีแค่ความเห็น เขามีความเห็นว่าเขาจะเอ่อมีความเห็นว่าสมควรที่จะสั่งฟ้องไหมเอ่อถ้าหลักฐานถึงนะมีหลักฐานนะไปได้ไปต่อได้เชื่อเลยว่าไอ้นี่ทำผิดเขาก็มีความเห็นทางคดีสั่งนะเสนอให้อัยการว่าเห็นสมควรสั่งฟ้อง พนักงานอัยการต่างหากแหละครับที่มีอำนาจในการสั่งหรือไม่สั่ง เขาก็มาดูหลักฐาน ถ้าเกิดสมมุติว่าพนักงานอัยการบอก เฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะ มันน่ามันน่าจะสั่งฟ้องว่ะ แต่ว่ามันติดอยู่ประเด็นนี้เฮ้ยทำไมตรงนี้มันหายไปช่องว่างระหว่างวัยหายไปเหรอจ้าจุกรู ใช่ไหม เขาก็ส่งกลับให้พนักงานสอบสวนพร้อมว่าให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปสอบในประเด็นต่างๆนั่นมันหมายความว่าพนักงานอัยการจ้องจะฟ้อง จ้องจะฟ้องเพราะหลักฐานมันไปได้แต่ว่ามันขาดตรงนี้ไปคุณลืมตรงนี้ไปหรือเปล่าพนักงานสอบสวนก็เอาสำนวนก็กลับมาสั่งฟ้องเอ่อมามาสอบเพิ่มแล้วก็ส่งให้อัยการ นะครับถ้าส่งให้อัยการอัยการรู้เสร็จโอเคครบประเด็นเลยครบถ้วนทุกดอกทุกสตางค์ ทีนี้แหละครับคนที่จะสั่งฟ้องคือพนักงานอัยการนี่มันก็มีไอ้คนบางคนก็ไปคิดว่าโอ้ยพนักงานสอบสวน อ้าวเหี้ยค้างเลยไม่ค้างนะแม่งตั้งแต่กูจุดธูปไปเมื่อกี้ที่โทรศัพท์มีปัญหาตลอดจุกลู่ <laughs> นะฮะ เสร็จเรียบร้อยเป็นไงอ่ะที่นี้นะฮะ <coughs> อ่าก็อ่าไอ้ศิษย์วัดเส้าหลินเดี๋ยวโดนใจเย็นเดี๋ยวโดน ไม่รอดหรอกผมบอกให้ นะครับก็ทำเป็นคนเก่งอะนะทำเป็นคนเก่งอวดรู้อวดรู้คู่บารมีนะแล้วก็แกล้งแดกนู่นแดกนี่โชว์สุดท้ายแม่งเหี้ยขายของจุกกรู สุดท้ายขายของเหี้ย เขารู้หมดแล้ว นะครับอืมนะอย่าไปขายของเลย นี่ต้องชมรมเฮียนี่ชมรมผมนี่นะครับไอ้เฮียยังยากจนอยู่เลยสัตว์ทุกวันนี้แม่ง เอฟ ซี อยู่ต่างจังหวัดโอ้โหเห็นแล้วบางทีนะโดนโกงทั้งทั้งทั้งหมู่บ้าน นะเราไม่มีปัญญาไปจริงๆเลยบอกตรงไม่มีปัญญาไปเลย แล้วไปทีแม่งต้องเขาค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะเพราะเราไปเนี่ยเราไปช่วยเขานะไม่ใช่ไปเอาตังค์เขานะ ไปช่วยเขา เราเลยทำได้เท่าที่เราทำไงที่บอกไง นะฮะ หัวเราะดังๆเดี๋ยวผมกลัวลงข้างบ้านแม่งเอาปลารองเท้าใส่เดี๋ยวห้องไม่ได้เก็บเสียงด้วยนะครับ อาจารย์คิดว่าทนายกับลูกความใครไปก่อนก่อนกัน แม่งเอ้ยถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมเลยจริงๆนะผมว่าลูกความแม่งไปก่อนว่ะเพราะว่า ไอของทนายความนี่น่าจะสู้กันยาว ยาวนะครับเออ นะฮะ แปลกจังไอ้ทนายคนคนนี้คนหนึ่งมันจบกฎหมายมาเป็นทนายได้ยังไงไม่รู้กฎหมาย จริงสักอย่าง บางทีคนจบมาบางทีคนจบมาก็ใช่ว่าจะเป็นคนเก่งทุกคน นะฮะไม่เก่งก็มีเยอะแยะ นะงูปลาก็เยอะแยะบางคนจบมาแม่งไม่เคยว่าความก็มีนะที่ไม่ว่าความเพราะอะไรกูไปยืนถือป้าย กูไปยืนถือป้าย ไม่เคยขึ้นศาลเฮีย มี เยอะแยะนะ นะครับนะครับโอ้ขอบคุณมากเป็นสีภาษาอังกฤษไอ้สีภาษาชมพูอะไรเนี่ยนะก็เป็นแบบนี้แหละ ผมถึงบอกไงบอกว่าไม่ต้องห่วง ทุกวันนี้อยู่กันไม่ได้หรอกที่ไปด่าไปด่านะครับสองเท่าผู้ยิ่งใหญ่อะไปบอกไอ้สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่คนเนี้ยมึงไม่มีที่ยืนหรอกโธ่ไม่มีที่ยืน ก็กูเห็นเขามาซ้ำมึงทุกวันทุกวันน่ะมึงหายไปไหนอะไอ้สัตว์ครั้งแรกก็หายไปสองปี นะหายไปสองปี นะครับครั้งนี้โผล่มาก็แหลมมาเลยหน้าแหลมมาเลยเอ้ยไม่มีอะไรกระจอกชิวๆ วางเดิมพันกันแม่เอากันแม่ นะครับก็นี่ผมไปยื่นผมไปยื่นให้คณะกรรมการตรวจสอบมัญญาติพิจารณาแล้ว ว่าทนายความคนที่ผมไปยื่นเนี่ย นะครับที่ใช้คำพูดว่าอะไรฮะ วางเงินเดิมพันกันไหมนะหรือไปท้าทายนะผู้หลักผู้ใหญ่นะอะไรแบบนี้ นะผิดมัญญาติไหม นะครับ ผมก็จะรอดูอยู่นะไม่ไม่ใช่นิ่งเฉยนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคณะกรรมการพิจารณามัญญาติเนี่ยตีเรื่องนี้ตกไปผมบอกเลยนะครับ เรื่องนี้ทั้งคณะไปเจอที่ศาลปกครอง ผมพูดคำเดียว ผมฟ้องศาลปกครองแน่ นะครับฉะนั้นอย่าไปตีตกอะไรง่ายๆให้พิจารณาให้ด้วยเพราะในนั้นผมถามด้วยว่าคำว่าวางเงินเดิมพันเนี่ยมันคือการพนันไหม นะครับถ้าถามไปแล้วเนี่ยท่านไม่ตอบผมไม่ว่าแล้วท่านตีเรื่องนี้ตกไปเมื่อไหร่เราพบกันที่ศาลปกครอง ผมพูดแค่นี้เพราะคุณก็เป็นเจ้าพนักงานไง นั่นการออกคำสั่งใดๆของคุณเนี่ย นะครับมันก็ย่อมมีผลจกรู้ <laughs> นะครับวันนี้ประชาชนเขามีสิทธิ์นั่นหมดอะ อย่างอย่างบางคนบอกเอ๊ะเอ่อถ้าเกิดสมมติเขาเขาช่วยเหลือกันจะทำยังไงบอกก็ช่วยกันไปสิครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณอยากช่วยช่วยไปนะครับช่องทางไหนที่เราสามารถดำเนินการกับคนพวกนี้ได้แล้วก็ดำเนินการ นะครับก็เอาให้ให้เสียชื่อเสียเสียงกันไปให้สังคมรู้ว่าอ๋อไอ้คนพวกนี้นะครับมันเป็นพวกเดียวกันนะหรือเปล่า ใช่หรือไม่ เป็นอย่างนั้นจริงไหมทำไมคุณถึงอะไรฮะทำไมคุณถึงต้องช่วยเหลือกัน ผมจะบอกให้เลยนะฮะ วันที่ผมให้เลขานุการชมรมไปยื่นหนังสือเพื่อนะครับให้ คณะกรรมการพิจารณามัญญาต ของทนายคนหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่รับเนี่ยเขาบอกไงรู้ไหมเขาบอกว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายคุณยื่นคุณคุณคุณร้องไม่ได้ คุณมายื่นตรวจสอบไม่ได้ บอกคุณจะบ้าเหรอ นะครับเราก็เลยอธิบายความอธิบายฟาร์มให้ไปบอกว่าถ้าคุณไม่รับเดี๋ยวคุณจะโดนนะเรื่องนี้เรื่องนี้นะปรากฏว่าไงครับรับ <laughs> ปรากฏว่ารับ รับเสร็จอีกก็มีปัญหาอีกมีข่าวกระซิบกระซิบมาบอกว่าไอ้สิ่งที่เราไปยื่นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการยกนะ ตีตกไปนะผมก็บอกอ่ะก็ตีตกก็ตีตกสิ มึงตอบมาเป็นหนังสือให้กูก็แล้วกัน ไม่ใช่ไม่ใช่มามาพูดกันปากเปล่าตอบเป็นหนังสือกูก็จะได้เอาหนังสือเป็นหลักฐานไปเล่นต่อที่ศาลปกครองไง ไม่โน่แล้วของจริงครับของจริง <laughs> นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่าโกงแชร์ไม่มีเงินจ่ายให้คนที่เล่นผิดกฎ คือเล่นแชร์ก็ผิดแล้วครับ อย่าว่าแต่โกงแชร์เลยครับเล่นแชร์ก็ผิดครับ ข้าราชการพนักงานพนักงานราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจผมไม่แน่ใจนะแต่ข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้าง นะครับในหน่วยงานราชการเนี่ยเล่นแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมายมันก็ชัดเจนอยู่ในตัวแล้วนะครับอาจารย์คะฟ้องศาลใครฟ้องเลยค่ะเดี๋ยวท่านเปาตัดสิน ตายหาแล้วนี่ผมโทรติดต่อจันเจ้าไม่ได้ <laughs> จกรู นะครับอืมจกรู <coughs> นะครับอยากจะตั้งชมรมร้องทุกข์ที่หมู่บ้านจังค่ะบางคนจนๆไม่รู้กฎหมายไม่รู้จะไปปรึกษาใคร บางครั้งเจอพวกมีอำนาจเอาอำนาจมืดนะครับมาคุกคามชาวบ้านค่ะ ก็ทำได้นะฮะก็ทำได้แล้วก็รวบรวมสมาชิกอย่างของผมตอนนี้นะครับสมาชิกชมรมผมก็เกือบร้อยแล้ว เกือบหนึ่งร้อยท่านแล้วมีอยู่ประมาณ แปดเก้าสิบ แล้ว นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทำกับชมรมจริงๆเลยเนี่ยนะครับก็มีอยู่ประมาณเกือบสิบท่านนะครับและที่เหลือก็เป็นสมาชิกชมรมก็เขาก็ส่งข้อมูลมานะครับก็สวัสดีตอนเช้าสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธส่งดอกไม้ส่งอะไรกันมานะครับก็ถามไถ่คุยกันเหมือนพี่ๆน้องๆอ่ะ นะครับใครอยากที่จะเข้าชมรมผมเนี่ยอยากจะสมัครสมาชิกก็ inbox มานะครับก็แค่ให้ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ เท่านั้นเอง นะครับ นะมาเพื่อยืนยันตัวตนสักหน่อยนึงเวลาคุณร้องอะไรมาเราก็จะได้ดูหลักฐาน นะครับแล้วก็เสื้อชมรมกันนี่เห็นไหมนี่สีขาว แล้วก็นางแบบสาวแสนสวยของผมก็นะฮะเป็นสมาชิกชมรมก็ได้รับเสื้อก็ถ่ายรูปลงไปแล้ว สวยจริงนะฮะ เธอสวยจริงไม่ใช่เสื้อสวยเธอสวยจริงพอเธอสวมเสื้อไปแล้วเสื้อผมหมองเลย <laughs> จุกรู้นะครับ เอ่อ นะครับอยากรู้ว่านั่นจะโดนจับไหม มี อะไรที่เคยเคยบอกไว้เดี๋ยวก็โดนนะครับ คดีห้ามนุษย์ไฟฟ้าเงียบไปเลยก็เงียบสิครับ ไม่เงียบได้ยังไงอ่ะ ยังกล้าไลฟ์สดอีกเหรอ เที่ยวไปกล่าวหาสองเท่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการอะไรเขาเขาโงรังกัง นะไปบอกผู้ใหญ่ไปบอกไอ้สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่คืออะไรฮะ สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่นี้ทุกคนรู้ใช่ไหม ที่แกเป็นจอมเขาอยู่อยู่บนยอดเขาโงรังกัง ไปบอกว่าไม่มีที่ยืนหรอกคนสองคนเนี้ยไอ้คนนี้ก็เป็นแบบนี้ไอ้คนนี้ก็อะไรเป็นแบบนึงคนหนึ่งก็ทนายคนหนึ่งก็ทแนะ พี่อัจฉริยะโดนตลอดหาว่าเป็นทะแนะแล้วมึงไม่อายบ้างเหรอที่ทะแนะเนี่ยนะครับไปเล่นกับทนายความจนถูกออกหมายจับตั้งสองสามหมาย ไม่อายเหรอ นะครับแล้วที่แล้วเพราะทะแนะใช่ไหมทะแนะอย่างพี่อัจฉริยะใช่ไหมที่เอาให้คนบางคนเนี่ยที่ไปเบิกความเท็จอะไปเป็นพยานเท็จอะไอ้เหี้ยถึงขั้นหงายท้องอะ ก็ทะแนะไม่ใช่เหรอ นะทะแนะอย่างพี่อัจฉริยะไม่ใช่หรือที่ทำให้พวกมึงหักหลังกันเองอะเจ้ากรู นะครับ นี่แหละทะแนะทั้งนั้น ไอ้เหี้ย มึงเป็นทนายอะ เออแล้วทำไมถูกออกหมายจับอะ ใช่ไหมใช่ไหมจริงไหม ยิวจุกรู สุดท้ายอะไรอ่ะ สุดท้ายคุณทำอะไรพี่อัจฉริยะเขาไม่ได้คุณก็ไปเที่ยวแขวะเขาอะไรเขาก็หวังว่าอะไรฮะหวังว่าอะไรหวังว่าสังคมจะโจมตีพี่อัจฉริยะแต่เปล่าเลย คุณดูอย่างหวยแม่น้ำหนึ่งที่จุดธูปเนี่ยวันเนี้ยเว็บสนุก ดอท คอม เนี่ยเขาเอามาลงอ่ะ แล้วประชาชนคอมเมนต์เขาบอกพอแล้วพอเหอะหยุดทีนะขอร้องละอย่าจุดเลย เนี่ยครอบครัวเขาเดือดร้อนนะแม่เขาก็บอกว่าไม่เลิกหรอกใครจะด่ากูก็ด่าด่าไปเถอะกูไม่สนใจนะครับด่ากูมาเดี๋ยวกูก็ฟ้องปิดปากแม่งเลยจุกรู เห็นไหม เพื่อให้ให้เขาหยุดได้ยังไงเขาหยุดเขาว่าขายของลำบากกันสิแม่เอ้ยนะ เนี่ยไว้วันหลังผมจะจุดธูปบ้างไอ้เหี้ย นะจะจุดธูปก้านยาวไง <laughs> ไม่มีเลขจุดบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เอ่อนะฮะคนที่ไม่ดีคนที่มอมเมาเยาวชนคนที่นะครับทำลายศีลธรรมอันดีในสังคมเนี่ยขอให้มันติดคุกติดตาราง แล้วเรื่องนี้ไม่จบนะผมจะบอกให้นะครับเรื่องนี้ไม่จบนะไม่ใช่ไปแค่ไม่ใช่แค่ไปกล่าวโทษนะ นะครับ ผมจะเดินทางรวบรวมเอกสาร และเพิ่มเติมอีกหนึ่งหนึ่งหรือสองชุดนี่นะครับ ผมจะเดินทางไปที่ศาลอาญาจังหวัดศาลอาญามินบุรี
Oh no!
ไม่โน่และของจริงเลย นะครับ ผมจะไปศาลอาญามีนบุรีนะครับเพื่อไปยื่นเอกสารให้กับศาลนะครับให้เพิกถอนคำสั่งประกันตัว ผมจะเอาเขาเข้าคุกให้ได้ ผมไม่ยอมหรอก ก็ศาลท่านบอกชัดเจนแล้วว่าห้ามนะมีพฤติกรรมทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่กลับบ้านกูจุดแม่งเลยกลับบ้านกูจุดอีกแล้วก็ออกคลิปเนี่ยทุกคลิปผมดูดไว้หมดแล้วท้าทายไม่เคารพเลยครับ ไม่เคารพคำพิพากษาศาลไม่ไม่เคารพกฎบัตรกฎหมายนะจะจุดต่อแล้วก็จุดต่อเนื่องล่าสุดงวดที่ผ่านมาก็จุดอีกแล้ว เรื่องนี้จริงๆแล้วมันมีนัยยะเว้ย
Oh no!
จริงๆมันมีนัยยะ ผมจะบอกให้เลยก็ได้ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นขบวนการ แต่ผมไม่พูดลึกนะ ผมรู้คร่าวๆว่ามันเป็นขบวนการ นะครับก็คล้ายๆเลยครับคล้ายๆละครกกอกอะ
Oh no!
มโนฮีอะไรตอนนี้จุกกู้ซี่ นะครับ มันเป็นขบวนการ หนังมันสร้างคล้ายๆกันนะเอ่อกกอกการละครการทีวีเขาก็ดังมาได้ก็เพราะแบบนี้ไง ฉะนั้นเรื่องของอะไรฮะเรื่องของคดีจุดธูปเนี่ย นะครับกว่าจะมาเป็นคนนี้ได้เนี่ยเขาก็ต้องมี นะฮะขั้นตอนกระบวนการก็เยอะแยะไปหมดเลยผมรู้ไง แต่ผมไม่อยากพูดพูดไปก็เดี๋ยวเหี้ยแม่งก็มาฟ้องกูอีกนะครับ <coughs> เอาเป็นว่า ท้ายคำพิพากษาของศาลก็บอกแล้ว